ทำเป็นเหลิงกล้าเอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับคนระดับอย่างฉัน แก่จะลงโลงอยู่แล้วอะยังไม่เจียมตัวอีก อย่างลุงอะไม่มีวันที่จะพูดภาษาอังกฤษได้เก่งเท่าฉันจำไว้
ทำไมเธอไปว่าลุงเขาแบบนั้นน่ะ
ทำเป็นกระแดะพูดภาษาอังกฤษได้เหมือนฉัน ฉันเลย
ฮัลโหล สวัสดีครับ Suite room Suite room เอ่อ room number two zero two yes
ขอโทษนะคะ ห้องพัดลมเตียงเดี่ยวราคาต่อคืนเท่าไหร่ล่ะคะ
ที่นี่มีแต่ห้องแอร์
คุณคะ
อือฮึ
คุณช่วยพูดกับลูกค้าให้ดีๆหน่อยได้ไหมคะ
มีปัญหาอะไร ฉันก็พูดปกติ
แล้วเมื่อกี้ที่คุณพูดกับฉันมันหมายความว่าไงคะ
ก็ไม่ได้หมายความว่ายังไง
อือฮึ
นี่ จะบอกอะไรให้นะ ลูกค้าที่เขาเคยพักโรงแรมเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ย เขาจะรู้ว่ามันไม่มีพัดลม
Yes
ที่นี่ไม่ใช่บังกะโลสำหรับพวก low class นะจ๊ะ
อือฮึ
ไอ้ประเภทที่เดินเข้ามาถามคำถามเดือๆด่าๆเนี่ย ฉันดูออกหมดแล้วจ้ะ ว่าไม่มีปัญญาที่จะพักที่พักหรูๆแบบนี้หรอก
นี่คุณ
เอ่อ my pleasure yes เอ่อ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าต้องการห้องแบบไหนครับ เดี๋ยวผมหาให้
ไม่ทราบว่าที่นี่ไม่ได้รับการอบรมพนักงานเลยเหรอคะ ถึงได้พูดจาทำตัวต่ำกับลูกค้าแบบเนี้ย
แกสิต่ำอีบ้านนอก
ฝน เธอออกไปก่อนไป ทางเราต้องกราบขออภัยลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับ
ฉันไม่ยอมหรอกนะคะแบบเนี้ย คุณต้องไปเรียกผู้จัดการของคุณมา
เอ่อ ตอนนี้ผู้จัดการของเราไม่อยู่นะครับ เอาเป็นว่าทางเราขอเสนอส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดีไหมครับ แล้วเดี๋ยวเราจะแถมนวดน้ำมันของโรงแรมให้ด้วย
ก็ได้ค่ะ แต่ยังไงแล้วเรื่องนี้ผู้จัดการก็ต้องทราบนะคะ
แน่นอนครับ อ่า ผมจะไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะครับ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าต้องการห้องแบบไหนครับ
ฉันขอจองเป็นห้องเตียงเดี่ยวหนึ่งห้องสองคืนค่ะ
ได้ครับ เรียบร้อยครับ อ่า คุณลูกค้าได้ห้อง สามศูนย์หนึ่ง นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ฝน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ลูกค้าอยากได้ห้องแบบไหนดีคะ
Hello, I'm book a suite room for four night in hotel website.
Okay, may I have your name?
Mm, my name is Mister Smith.
Okay, could you please show me the capture of book page?
Oh, here.
Thank you. Just a moment, please. Okay. You get the room four zero seven. The breakfast is served uh, start from six thirty until nine A M And the elevator is on the left hand side. If you have anything else, can you call me anytime? Thank you.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Have a nice day.
นี่ฝน ทำไมเธอถึงพูดกับลูกค้าผู้หญิงเขาแบบนั้นนะ
โอ้ยแกจะไปสนใจอะไรนักหนาก็ลูกค้ากระจอกกระจอกแบบนั้นน่ะ มันจะไปทำอะไรได้
เดี๋ยวเขาก็รีวิวโรงแรมเราเสียหายหรอก แกนี่นะ ถ้าแกยังเป็นแบบนี้ต่อไปมีหวังโรงแรมเจ๊งกันพอดีอ่ะ ฉันจะฟ้องผู้จัดการ
อ่ะ ฉันก็จะฟ้องเหมือนกันว่าแกแอบเอาคอมพิวเตอร์ของโรงแรมเนี่ยเข้าเว็บไซต์พนันจนคอมติดไวรัสอ่ะ นี่ฉันยังไม่ได้ฟ้องพี่ผู้จัดการนะเนี่ย
โอ้ย งั้นฉันขอร้องได้ไหมล่ะ หลังจากนี้ปากแกเบาๆลงหน่อยเถอะ จะจนจะรวยอะนะ เขาก็ลูกค้า เขาจ่ายตังค์นะ ไม่ได้มานอนฟรี
เกม คือฉันเนี่ยนะ พูดภาษาอังกฤษได้ ฉันก็ต้องรับลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติ หรือลูกค้า วี ไอ พี ลูกค้าที่เขาดูดีมีระดับอะลูกค้าธรรมดาทั่วๆไปเนี่ย แกก็รับไปสิโอ้ย
ฉันก็พูดได้ปะวะภาษาอังกฤษเนี่ย แต่ฉันก็ไม่เห็นเลือกปฏิบัติกับลูกค้าเหมือนแกเลย
บ่นอยู่นั่นแหละลุงลุงเอาขยะไปทิ้งให้หน่อยสิ เร็วๆสิ
นี่ ทำไมเธอไม่เอาไปทิ้งเองอะใช้ลุงเขาทำไม
อุ๊ย ขอโทษทีนะ มือไม้อ่อนอะ
ฝน
ก็ฉันมีหน้าที่อยู่ฟอนต์น่ะ จะให้ฉันเอาไปทิ้งเองเหรอ
ก็ฉันก็อยู่ด้วยนี่ไง
อ่ะก็ถ้าลูกค้ามาพร้อมกันหลายๆคนน่ะ แกจะรับไหวเหรอ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไปทิ้งให้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับลุง นี่ครับประโยคภาษาอังกฤษที่คุณลุงให้ผมตรวจผมตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ มีผิดนิดหน่อยผมแก้ให้แล้ว
ขอบคุณมากครับ
ลุงนี่เก่งภาษาอังกฤษขึ้นเยอะเลยนะครับเนี่ย
นี่ ลุงเรียนภาษาอังกฤษด้วยเหรอ
ทำไม
ก็ไม่ทำไมหรอก แต่ลุงจะเรียนภาษาอังกฤษไปทำไมอ่ะ ลุงเป็นแค่ยาม ไม่ได้ใช้หรอก
ตอนนี้ ก็เป็นแค่ยามแต่อนาคตก็ไม่แน่หรอกนะ ลุงเขาไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองเลย อนาคตอ่ะเจริญขึ้นแน่นอน
ซา ไว้ฉันจะรอดูกันแล้วกันนะ ว่าจะไปได้สักกี่น้ำ
ไม่ต้องไปสนใจนะครับลุง เย็นเนี่ย สักแต่มีปากก็ผีเจาะปากพูดไปเรื่อยฮะ
โอ้ย
ไม่เป็นไรครับคุณเกมขอบคุณมากครับ
ครับ ผีเจาะปาก
ปากมาก
เฮ้ย คะแนนรีวิวลดอีกแล้วอ่ะ นี่โดนตำหนิเรื่องงานบริการด้วย เป็นเพราะเธอเลยนะยายฝน
เอ้า จะมาโทษฉันได้ไงฉันไม่เกี่ยว
จะไม่เกี่ยวได้ไง เมื่อกี้เธอก็เพิ่งมีเรื่องกับลูกค้าไปเนี่ย
โอ้ย เข้าห้องน้ำดีกว่า
เอ้า ทีนี้เราลุกไปเองได้ ยายผีเอ้ย
Uh, may I help you?
Oh, we cool now. I just asked him I can go to the Icon Siam.
Oh, okay.
Actually, his English is quite good.
Thank you.
Okay, I have to go now.
Okay, take your time.
Thank you very much.
Yeah.
นี่ลุง มาแย่งหน้าที่ฉันทำไมเนี่ย
ก็ลูกค้าก็เดินมาถามผม ผมก็ต้องให้ความช่วยเหลือเขา
อ่ะ แล้วนี่ลุงพูดรู้เรื่องเหรอ บอกทางลูกค้าเขาผิดผิดถูกถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
คุณก็ได้ยินนะที่ลูกค้าเขาบอกแล้วนี่
ลูกค้าชมเขาหน่อย ทำเป็นเหลิง กล้าเอาตัวเองมาเปรียบเทียบกับคนระดับอย่างฉัน แก่จะลงโลงอยู่แล้วอะยังไม่เจียมตัวอีก อย่างลุงอะไม่มีวันที่จะพูดภาษาอังกฤษได้เก่งเท่าฉัน จำไว้
ยายฝน ทำไมเธอไปว่าลุงเขาแบบนั้นน่ะ
ก็อยากไม่รู้ตัวเองนี่ว่าคนอยู่ตรงไหน ทำเป็นกระแดะพูดภาษาอังกฤษได้เหมือนฉัน สลือ
แกเป็นเจ้าของภาษาอังกฤษคนเดียวหรือไงฮะ บ้าเปล่า ลุงเขาแค่อยากพัฒนาตัวเองแกมาหาเรื่องลุงเขาแบบนี้ทำไมเนี่ย
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วย
หยุดได้แล้ว
เออ ทำไมคุณ
ผมชื่อพัสสิทธิ์ เป็นเจ้าของโรงแรม บี เอส ซี แห่งนี้
คุณพระสิทธิ์
คุณมาสิทธิ์
ผมทราบมาว่า โรงแรมของเราสาขาเนี่ย ได้รับการรีวิวอย่างเยอะมากเกี่ยวกับด้านการบริการและบริหาร ผมจึงวางแผนปลอมตัว โดยเตรียมกับผู้จัดการของคุณเพื่อมาหาสาเหตุที่แท้จริง <laughs> และผมก็ได้รู้แล้วว่า พนักงานคนไหน คุณฝน คุณปฏิบัติต่อลูกค้าได้แย่มากๆเลยนะครับ
ไม่ใช่นะคะ มันเป็นการเข้าใจผิดกันนะคะ
<laughs> แล้วคุณเนี่ยจะอธิบายเคสนี้ยังไง นี่คือคุณพัฒสอน น้องสาวของผม เขาได้เล่าทุกอย่างให้ผมฟังหมดแล้วอะว่าคุณน่ะปฏิบัติกับลูกค้าได้แย่มากๆทั้งพูดจาไม่ดี ดูถูกลูกค้า คนอย่างเงี้ย ผมไม่ปล่อยเอาไว้แน่ๆ
หมายความว่าไงคะ
ก็หมายความว่า ฉันไล่เธอออก
คุณประสิทธิ์คะ ขอร้องละค่ะ อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ ขอร้องละค่ะ ฉันสำนึกผิดแล้วอะค่ะ ขอโทษจริงๆค่ะ
ไม่ทันแล้วล่ะจ้ะ
ส่วนคุณสองคนเนี่ย ผมประทับใจในการทำงานมากๆเลยนะครับ เอาเป็นว่า ผมจะเพิ่มเงินเดือนให้พวกคุณสองคนดีไหมครับ
ขอบคุณมากครับ
ลุงชัย ผมจะสนับสนุนให้ลุงอ่ะได้เรียนภาษาอังกฤษได้มากขึ้นเพื่อลุงอ่ะจะได้ไปใช้ในตำแหน่งที่ใช้ภาษาอังกฤษได้มากขึ้น ดีไหมครับ
ขอบคุณมากครับ
โอ้ย ไม่น่าไปดูถูกคนอื่นเลยไอ้ฝนเอ้ย